สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รถบรรทุกดีๆนะครับแหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนักนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาไปชมรถหัวลากนะครับ HINO VICTOR นะครับ ตอนนี้ทางร้านมี หัวลากทั้ง344นะครับและ380นะครับ มีทั้งหมด3หัวนะครับเข้ามาชมได้เลย และเข้ามาเลือกหางได้เลยนะครับ หางทางร้านมีทั้งหาง semi-dump นะครับหางก้างปลาหางพื้นเรียบนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับเดี๋ยวพาเดินชม380กันก่อนนะครับ รถเก็บงานนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเช็คทุกระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์เบรกนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับระบบลมเช็คหมดแล้วนะครับสนใจหัวไหนนะครับทักถามได้เลยนะครับ มีหางพื้นเรียบนะครับ3เพลานะครับหางก้างปลา2เพลานะครับ และหาง semi-dump นะครับ สนใจหางแบบไหนนะครับเข้ามาจับคู่กันได้เลยนะครับ อยากได้หัวไหนอยากได้สีไหนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มาไม่ถูกนะครับเข้าไปใน Google Map นะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับแล้วกดนำทางมาได้เลยนะครับ สำหรับผู้ประกอบการหรือลูกค้าที่มองหาหัวลากนะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ยอดจัดได้เกือบเต็มนะครับ ใช้เงินไม่มากไม่มายนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเกริ่นเบอร์โทรกันก่อนนะครับ 081-3097045 นะครับ ส่วน Line นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ JSW5688F นะครับเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอด้านขวาบนนะครับ และ QR code นะครับสแกนเพื่อพูดคุยใน inbox Page นะครับติดตามเราได้ทั้ง2ช่องทางนะครับใน YouTube และแฟนเพจนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับ ทางร้านยังมีรถอีกหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น6ล้อ4ล้อหัวลากนะครับ12ล้อนะครับแบบตู้แบบคอกมีหมดนะครับพื้นเรียบสั่งได้เลยนะครับ ช่วงนี้รถก็จะแน่นๆหน่อยนะครับมีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ สนใจยังไงนะครับสอบถามได้ทุกช่องทางนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับในช่อง YouTube และแฟนเพจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ